ต้องเรียกน้าก็ได้นะครับเนาะ
ครับได้ครับ
โอ้น้าครับสวยมากเลยโอ้
ไม่ผมไม่ใช่เจ้าของผมก็คนงานอยู่นี่นี่ครับ
คือหมายถึงว่า
ครับ
รอช่างมาทำใช่ไหมครับนี่อันนี้ซื้อมาใช่ไหมครับ
ครับ ครับใช่ใช่ใช่
ซื้อมา
ซื้อมา
ทั้งหลังเลย
ครับทั้งหลังเลยแล้วก็
โอ้ซื้อมาประมาณเท่าไหร่ครับนี่
อยู่ที่ประมาณแสนกว่า
ประมาณแสนกว่าบาท
ครับ
ไม่ถึงสองนะครับ
ไม่ถึง
โอ้สวยมากเลยครับ
ครับ
อันนี้คือเขาทำไม้เก่าไม้ใช่ไหมครับไม้เก่าครับ
ก็คือเก่ามากเลย
โอ้
นี่คือช่างเขาทำ
ผสมกันตอนนี้รอช่างมาทำ
ครับ
ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับ
ไม่อันนี้ก็เราคือว่าสั่งเข้ามาแล้วก็เราก็แค่ทำฐานให้เขาเสา
โอ้ทำฐานข้างล่างนี่หว่าครับ
ครับยกใส่ปึ๊บ
โอ้ ถ้าเกิดอยากได้แบบบ้านทรงนี้นี่ ต้องติดต่อไปซื้อที่ไหนครับซื้อมาจากไหนครับเนี่ยซื้อมาไกลไหม
ติดต่อได้ครับสั่งได้เลยครับ
โอ้สั่งมีเบอร์สั่งไหมครับถ้าเกิดว่าอยากได้
ตรงนี้เลย มีเบอร์มี
ถ้าเกิดมีใครอยากได้อันนี้มาจาก จังหวัดไหนครับนี่
อันนี้มาจากสังขะครับสังขะ
หมายถึงว่าเขาส่งมา โอ้ใกล้ๆนี่บ่ครับโอ้ไม่ไกลครับผม
ครับ ครับใช่
อยู่ตรงไหนครับชื่อร้านอะไรครับเผื่อจะเอาไปเอา เผื่อมีคนเขาอยากได้
จริงนะ
ครับ
อ๋อ
อยู่ในสังขะหรือเปล่า
ครับครับในตรงสังขะเลย
โอ้ครับครับ
มันแล้วแต่เราจะสั่งจะเอาแบบ
โอ้จะเอาแบบไหนก็ได้แต่ทรงนี้สวยครับผมเป็น
โอเคเนาะพอใช้ได้เนาะ
ครับ ใส่เสาปูนยกสูงมากเลยนะครับ
<laughs> ครับโยกสูง
โอ้ยกสูงมากเลยหน้าสีครับ
<laughs> ครับ ครับ
ดูข้างในได้เนาะมาครับเชิญครับผม
ดูได้ เชิญ
ชอบมากเลยครับผมเสากี่ต้นนี่เสา9ต้นครับ
ครับครับ
กระทัดรัดดีครับโอ้สวยครับผมยกพื้นสูง
ก็โอเคเนาะ
โอเคเลยครับนี่
ครับ
โอ้เสานี้ประมาณ6 ศอกได้ครับนี่เสานี่ ความสูง
อันนี้เสาหน้าห้าครับ
โอ้เสาหน้า5ป่ะครับผมนึกว่าหน้า4โอ้
ครับ ไม่หน้าห้า
โอ้เขามีหูจับด้วยนี่ครับนี่
ครับครับครับ
เสามีหูจับด้วยครับสวยมากเลยโอ้ย พื้นหนาด้วยครับเนาะดูไปแล้วนี่พื้นหนามากเลย
ครับไม้ก็โอเคนะ
ไม้ก็โอเคครับผมถ้าขึ้นไปได้ไหมนี่ครับนี่
ได้ครับได้ครับ
โอ้นี่บันได
มีบันได
อย่างสูงเลยนี่
ครับครับครับ
โอ้ถ้าเกิดว่าโอ้สูงมากครับถ้าแบบผู้สูงวัยสูงอายุก็ต้อง
ไม่อันนี้แล้วแต่เสาเราครับ
อันนี้ครับแล้วแต่ เราแล้วแต่เสาเราเพราะว่าเราชอบความสูงบางทีก็
ครับ ใช่ถ้าเราต่ำมาแล้วก็ลดมาสักเหลือสัก2
กลัว
เมตร
โอ้ครับครับครับผม
บันไดสามขั้นแค่นี้
แล้ว โอ้บันได3ขั้น
ครับ
บางครั้งก็กลัวแบบพวกไอ้งูพวกอะไรมันขึ้นเนาะถ้าต่ำเกินไป
ใช่ใช่ใช่
เสาหน้า5นะครับน็อตยึด2ตัวครับ
ครับ
ครับพาขึ้นไปชมได้ไหมครับเนี่ย
ได้ได้
ขึ้นไปดู โอ้นี่อันนี้ได้อยู่บ้างนี่เนาะเป็นไรเนาะแข็งแรงอยู่เนาะ
ได้เลยครับ แข็งแรงครับ
โอ้เสาไม้ยึดไว้เฉยนะครับ
ครับครับ
ครับผมครับดูครับสวยมากเลยครับขออนุญาตชมครับ มีร่มมะพร้าวโอ้ต้นร่มมะขามใหญ่นะครับนี่ร่มมะขามครับ ขี่มาก็จอดเลยจอดสบายเลยครับนี่จอดข้างในครับนี่
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องทำแบบ
มาพี่ขึ้นมาชม
เขาเรียกว่าอะไรครับไม่ต้องทำแบบ ไม่ต้องทำที่จอดรถยากเลยครับนี่ก็จอดนี่นะครับ ห้องครัวก็อยู่ข้างล่างนี่ครับขออนุญาตถอดรองเท้าครับ
ครับครับได้พี่ขึ้นมาเลยครับ
ครับผมครับ ขอชมเป็นบุญตาเลยครับผม
ครับ
โอ้ครับผมหนักนะครับนี่ ดูครับผมพื้นไม้ก็หนาครับโอ้สวยนะครับ โอ้ขึ้นมานี่มีระเบียงมีอะไรนั่ง
นี่ครับมีนั่ง
ดูครับผมโอ้นี่ราคาแสนกว่าบาทก็ถือว่าไม่แพ้งมากนะครับ
สังสรรค์ โอ ครับครับ
ขนมานี่ค่าขนนี่ฟรีบ่นี่
ครับ
เขาขนมาให้หรือบ่นี่ เขาขนมาให้หรือบ่นี่หรือไงนี่
เออ น่าจะ ผลน่าจะต่างหากนะพี่ผ้มก็ไม่รู้ว่า
โอ โอ้ครับผมพอขึ้นมาแล้วก็มันก็ ไม่ต่ำมากแล้วพอดีเลยครับนี่พอดีพอดีเราครับ
ครับ
ก็พอดีนะครับบรรยากาศก็ดีมากเลยแต่ว่าอยู่ติดถนนหนวกหูหน่อยเนาะ
ครับ
หนวกหูนิดหนึ่งครับผม
เรียงนั่งครับ
ดูครับผมมีที่นั่งที่อะไรเยอะแยะเลย
ครับ ครับ
นี่นั่งแล้วก็วางอะไรก็ได้วางแก้วน้ำแก้วกาแฟครับผมเนาะ
ครับ นั่งสังสรรค์พี่น้องเพื่อนฝูง
ครับผมครับผมใช่ครับ
สบาย
ก็
เดี๋ยววางโต๊ะตรงนี้สักหน่อย
โอ้ ครับผมนั่งกินเนื้อย่างอะไรได้ครับนี่
<laughs> ได้
ปูเสือนั่งเลยเนาะ
ครับ
นี่ก็หนาดีครับนี่หนานะนี่โอ้พื้นหนาด้วยบรรยากาศก็ดี
ครับครับครับ ครับ
อันนี้กำลังทำอะไรบรรยากาศ
ครับ
ดูครับบรรยากาศอันนี้กำลังปลูกอะไรปลูกผัก
สวนผักครับสวน สลัดครับสลัด
โอ้สลัด
สวนสลัดครับ
ปลูกทรงบ่
ครับครับสลัด
โอ้บรรยากาศ
แวะชมได้ครับสลัด
ครับครับผมครับถ้ามีโอกาสจะมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับครับครับ
อันนี้ขอดูบ้านก่อนเป็นบุญตา
ครับครับ ครับชม
ดูครับผมพื้นก็
โอเคครับโอเคครับไม้อะพี่ดู
ครับผม พื้นผมถือว่า ใช้สอยก็พื้นที่ก็
ครับ
ว่างเยอะอยู่ ก็ประมาณ2 เมตรได้นี่ครับนี่
ครับครับครับ
พื้นนี่ตรงนี้
2 เมตรเลยครับนี่เป๊ะ 2 เมตรเลยครับ
โอ้2 เมตร 2 เมตรเป๊ะๆเลยครับผม
ครับ
ก็นั่งตรงนี้นะครับเนาะนั่งตรงนี้นี่บรรยากาศ
2 เมตร ครับ ครับ
เสาไม้ก็สวยนี่เสานี้เสาหน้าห้าเหมือนกันครับเสาไม้นี่
ครับครับครับ
โอ้เสาหน้าห้าเท่ากันเสาปูน ดูว่าเสาก็สวยด้วยเสาหนาดีนะนี่
ครับ
ไม่ต้องกลัวปลวกหรอกครับเพราะว่าอยู่เสาปูนขึ้นสูงแล้ว
ครับโอ้ย
แต่ไม่แน่เนาะปลวกมันขึ้นไต่ปูนเนาะ
ไม่ถ้าเราไม่ก่ออิฐ
อ๋อ
จากปูนข้างล่างปลวกขึ้นไม่ได้เลยครับ
ไม่ขึ้นเนาะครับครับผมครับ
ครับ ถ้าเราก่อปูนปุ๊บจะมีซอกมันจะขึ้นมาตามซอก
อ๋อมันจะมีซอกตามปูนอ๋อใช่ครับโอ้บ้านผมเป็นอย่างนั้นเลยครับ
ใช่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  เออมันจะขึ้นมาตามซอก
โอ้ใช่ครับผม ดูครับผมโอ้สวยครับ
ก็โอเคนะก็
โอเคอยู่ครับ แต่นี้จะทาสีไหมครับนี่หรือยังไงนี่
อันนี้เคลือบสีมาแล้วครับนี่สีแบบสีธรรมชาติสีแบบ
อ๋อ อ๋อสีธรรมชาติป่ะนี่
ครับครับครับเคลือบมาแล้ว
อ๋อ เป็นสีไม้ธรรมชาติเลย
ครับครับเคลือบ
โอ้
สีมาแล้วครับ
ดูแบบ
ครับ
ดูเหมือน
ดูแล้ว
แบบธรรมชาติไปเลยครับ
ดูแล้วเหมือนยังไม่ได้เคลือบอะไรไม่ได้ทาอะไรเลย
ใช่ใช่ครับ แต่เราเคลือบเรียบร้อยแล้ว
ใช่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 
ดูครับนี่กันไว้อย่างดีเลยนี่กันขโมยครับผม
ครับ <laughs> ครับครับ
คือ กันไว้อย่างดี
ครับครับ
ไฟอะไรก็ติดไฟนี้ใส่แล้วบอก
ครับ ครับระบบเดินไฟเลยเรียบร้อยครับ
โอ้ระบบเดินไฟอะไรเรียบร้อยเลยครับผมครับ
ครับ
ดูอะครับรอบทิศเลยครับยืนเบื่อวิวทางนี้ก็ไปนั่งวิวทางนู้นครับ
ครับ ครับใจสอยได้
โอ้ครับผมครับ
ครับครับ
ห้องน้ำก็จะเป็นข้างล่างเนาะถ้าจะทำแล้วก็ต่อข้างล่างครับ
ครับครับก็คือข้างล่างถ้าเรายกสูงก็เรา
ครับ โอ้สูงถือว่าสูงพอดีเลยครับนี่
ข้างล่าง ครับครับ
ดูครับผม เฉพาะเสานี่ก็ต้นเท่าไหร่เนาะนี่เสาปูนนี่ซื้อมาใส่นี่
เรานะห้านี่ก็จะตีเป็นเม็ดนะครับ
โอ้เป็นเมตรบ่
ครับนี่ครับ
3 เมตรประมาณ 3 เมตรได้
ครับตีไปเม็ดละ150 ร้อย
โอ้โอ้ครับ
กว่าบาท
ก็ไม่ได้แพงมากเนาะปูน
ครับไม่แพงมากครับ
ดูบรรยากาศที่ครับผมสุดยอดเลยครับ
ครับ ครับ
พื้นที่ใช้สอยก็เยอะด้วยนะ
ครับ อันนี้เราต่อ
ดูครับผมเสา
ทำได้ต่อไป
อ๋อต่อไปอีกได้
สบายสบายเลยครับ
ต่อทำครัวอะไรก็ได้ห้องน้ำก็ได้นี่
ได้ครับได้ได้
เอาดินใส่อยู่เนาะครับผมครับ ดูครับห้องนี้ได้ล็อกไว้นี่
ล็อกครับ
ยังบอก อ๋อล็อกไว้บอก มีห้องเดียวห้องนี้ก็ใหญ่กี่เมตรนี่ห้องนี้
ครับ
ห้องกี่เมตรนี่ห้องนอนนี่
ห้องก็นี่ก็3 คูณ 3ครับ
ห้อง3 คูณ 3 ครับผม
ครับ3 คูณ 3
โอ้ล็อกไว้ป่ะครับผมนึกว่าไม่ให้ล็อกครับ
ครับ ครับ
โอเคล็อกไว้ป่ะ
ครับครับ
โอ้ล็อกไว้อย่างดีเลยครับผมเนาะ
3 คูณ 3
แล้วก็เบอร์ทางนู้นก็นั่งทางนี้ก็ได้นี่ครับผม
ได้ได้ได้
แต่ผมชอบไอ้ลอนอะไรนี่ลอนสันไทยนี่นะลอนสวยดีครับผม
อ๋อนี่
อันนี้ก็ยืดออกมา
ครับ
เขาเก่งเนาะสามารถขนมาได้นี่
ครับคนมาครับได้ได้เขา
ขนหกล้อ
ส่งมาทางนี้เลยมาเป็นชุดเลยมาเป็นหลังเลยครับ
โอ้ มาเป็นชุดเลยบอกเขาไม่ได้แยกบอกครับโอ้
ไม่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 
โหตั้งมาเลยบอกครับโอ้
ครับมาเป็นหลังเลย
สุดยอดเลยครับผม
ครับ
ดูครับนี่ก็ทาอะไรเรียบร้อยแล้วดู
ครับครับครับ
ไม่ออกเลยนะครับผมว่าทาแล้วครับเพราะว่า
ครับ ดูไม่ออกหรอก
เป็นแบบ
ครับ
ธรรมชาติครับทาแบบธรรมชาติ
ครับครับ
ตีฝ้าตีอะไรข้างในเรียบร้อยนะครับ
ครับครับ
ครับผมข้างในก็
เนี่ย
ดูครับดูไม่จืดเลยนะครับผมแบบนี้ครับ
ดูเราเหมือนธรรมชาติครับ
แบบนี้ดูไม่เก่าด้วยนะครับดูแบบธรรมชาติไปเลย
ครับ ครับครับ
ตอนนี้ก็กว้างเท่ากันน่าจะ2 เมตรกว่ามั้งหรือเท่ากัน
อ่า
ตัวนี้กว้างกว่าอยู่ทางนี้
ครับ อันนี้ 2 เมตรอันนี้
น่าจะ 2 เมตรกว่า
ก็ 2เมตรเหมือนกันอันนี้สองสองครับ
ครับผมโอ้เท่ากัน
ครับสองสอง
พื้นไม้ก็สวยลายทาเรียบร้อยเหมือนกัน พื้นไม้ก็สวยดีครับผม ข้างในก็ไม่ได้ต่ำมากสูงพอดีนะครับที่ เนาะ
ครับ
แต่ทีนี้ก็จะเป็นตัว
ก็ถ้าอยากได้เราแบบอยากอยู่แบบสบายสบายใจโสดอยู่เลย
โอ้อยู่เป็นครอบครัวได้เลยอยู่2 คนนี่น่าสบายเลยครับเนาะ
ครับ
มีสัก3 หลังมีลูก3 คนก็สร้างให้ลูกคนละหลังดีไหมครับผมมาเนาะ
เนาะ โอ้พี่นี่
ซื้อให้ลูกคนละหลังเลยเนาะครับ
ครับโอ้ใหญ่โตโหฬารเลยนะสามหลังลงไปเลย
ใหญ่โตเลยครับดูครับผมโอ้
ครับ
ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเนาะอยู่สังขะ
ติดต่อได้ครับมาตรงนี้เลยครับ
มาที่นี่เลยก็ได้ครับผมติดต่อมาที่นี่เลย
ครับครับครับมาตรงนี้เลยครับ ครับ
ที่นี่ก็อยู่ตำบลเฉนียงครับผม
เฉนียงครับเฉนียง
บ้านอะไรครับนี่อยู่ข้างๆโรงสีนี่ครับเนี่ย
สตรอมครับสตรอม
อยู่บ้านสกรอมตำบล
โรง โรงสี ทรัพย์อนันต์ตรงนี้ก็เข้ามาได้
บ้านสกรมตำบลอะไรครับ
ตำบลเฉนียงนี่แหละครับ
โอ้ขึ้นตำบลเฉนียงอำเภอเมืองครับสุรินทร์ครับ
ครับครับใช่ใช่ใช่
ถ้าเกิดใครอยากได้ก็มาคุยทางนี้เลยครับนี่
คุยตรงนี้เลยครับ
มาคุยตรงนี้เลย
ครับจัดให้เลยครับ
จัดให้เลย
ครับได้เลยครับ
ผมส่วนบ้านก็อยู่ทางสังขะนะครับเขามีหลายหลังนะครับเนาะ ถ้าใครชอบทรงนี้อะไรเนี่ย
โอ้ย แล้วแต่เราไป
โอ
ดูหรือไปเลือกเอา
้ ครับผม
สไตล์เราจะเพิ่มเติม
ท่านครับ ท่านลงไปก่อนนะครับท่านเนาะ
ครับครับครับ
เองก็ดูพอหอมปากหอมคอนะครับท่าน
ครับครับครับ
ครับผมท่านลงไปก่อนครับผม ท่านลงก่อนเนาะ
ไม่ผมตรงครับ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 
โอ้ท่านจะต้องปิดด้วยเนาะครับ ดูครับโอ้ถือว่าก็สูงดีครับผม
ครับครับครับ
ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมครับ ดูครับผมโอ้นี่อันนี้คือยึดไว้โอ้นี่ครับน้ำหนักเยอะนะครับ ดูโอ้ ครับผมสวยดีครับท่านครับนี่ขับมานี่ก็จอดนี่เลยเนาะนี่
มาจอดเขามาจอดข้างหน้าได้
ไม่ต้องมีที่จอดรถเลยไม่ต้องทำที่จอดรถเลยครับเข้ามานี่เลยครับนี่เนาะ
ก็จอด ตรงไม่ต้องทับก็ได้
นี่มาจากทางนี้ก็เข้ามานี่เลยเนาะ
ครับครับมาได้เลย
เข้ามาเลยจอดได้2 คัน3 คัน ดูครับผมโอ้ ห้องน้ำนี่จะทำส่วนไหนนี่ห้องน้ำจะทำประมาณตรงไหนนี่ห้องน้ำนี่
เราน่าจะโซนข้างหลังนะครับพี่
อ๋อห้องน้ำก็ทำข้างหลังนี่ป่ะครับ
ครับข้างหลังก็ได้
โอ้ดูครับนี่บาดาลก็เจาะอะไรเรียบร้อยเลยโอ้นี่เตรียมพร้อมแล้วตัวนี้
ครับเรียบร้อยครับ ครับ
ถ้าเปิดนี่ติดไหมครับเปิดไหลไหมนี่
เปิดไหลเปิดเลยครับเสมอไหลิ
เป ดให้ดูนะครับผม
ไม่ เปิดไม่ได้เพราะว่าไอ้ลูกลอยมันอยู่ฝั่งนู้นต้องให้น้ำทางนู้นมันลดก่อน
โอ้ ดูครับนี่ลงสีเก่าเนาะ
ครับ
ดูครับมันปวกขึ้นไปทั้งขนาดสูงเนี่ยปวกยังขึ้นนี่นั่นโอ้
ใช่ใช่ใช่ ที่มันจะรื้อลงแล้วครับ
โหนานหลายปีแล้วนะครับนี่
ครับครับ
ผมจำได้สมัยผมเป็นเด็กนี่เคย
บอก
เอาข้าวมาขายจำได้นะครับ
อ๋อ
รู้นานนี่เดี๋ยวนี่นะ
พี่อยู่ตรงไหนเนาะนี่พี่นี่
ทางไปปราสาทครับผม
บอก
โอ้นี่สมัยนั้นเด็กๆก็ มีแต่โรงสีแถวเมืองนี่เองนี่มาขายข้าวแถวนี้
ครับครับครับ
นี่ครับนี่สวยครับโอ้นี่
สนใจก็
สนใจครับผมสนใจครับ
มาเลยครับถามนะครับ
เอาสร้างไว้ที่นาก็ได้ครับผมนี่
โอ้พี่
อยากทำแบบนี้นะครับ
อยู่ทิ้งนะนี่
ไม่ถูกสักทีนะครับน้อยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนี่ครับ จะทำครับผม งวดนี้ซื้อ เฉียดไหมครับท่าน ซื้อ994ครับโอ้ แล้วก็ 100998ครับผม
มันออกอะไรอ่ะ ครับ นั่นแม่
เห็นไหมครับ
แบบนี้แหละ
มันแบบนี้แหละครับผมซื้อ994 3ใบนะครับ
ครับ
994ครับผม ดูครับโอ้บรรยากาศไม่ดูไม่จืดเลยครับนี่แต่ แดดมันย้อนเนาะมันแยงเนาะครับเนาะ แต่มะขามนี่จะตัดออกไหมนี่ครับไม่เนาะ
ครับไม่ครับ
โอ
ให้มันปกคลุมอยู่อย่างนี้แหละครับมะขามเพราะอะไรว่าต้นมะขามนี่มันเหนียว
้ อ๋อ
ครับ <laughs> ไม่ลงมาง่ายๆหรอก
มันเหนียวบ่ ไอ้มะขามหวานหรือมะขามอะไรนี่ครับ
มะขามรับบ้านเรานี่แหละครับ
นึกว่ามะขามเปรี้ยวมะขามอะไรครับผม
ครับครับ
สายไฟอะไรก็นี่
ครับนี่
ไปไหนไม่รู้นี่
นี่ปรับเสาขึ้นมานี่เสาไฟ
โอ้เสาไฟนี่ครับโอ้นี่ทำมาแล้วนี่ตัวนี้
ครับจะจัดระเบียบ
โอ้
ไฟใหม่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ไม่จืดเลยนะครับ ดูยังไงก็ไม่จืดเลยหลังนี้ครับ
ครับก็
โอ้ผมชอบมากเลยครับผมเห็นแต่อยู่ในเพจเนาะเห็นแต่อยู่ในเพจพอมาเจอแบบนี้มันสวยดีมันน่าอยู่น่ารักดี
ใช้ได้เนาะ ครับก็โอเคก็
น่ารักดีน่าอยู่มากเลย อันนี้ตัดออกไว้นี่ตรงนี้
ครับ
จะตัดอยู่บ้างเนาะ
ตัดครับตัดออกหมดอ่ะข้างล่างนี่ก็เทพื้นปูกระเบื้อง
โอ้ โอ้อย่างดีเลยครับ
ครับ
ถ้าไม่ขึ้นไปก็ทำห้องนอนข้างล่างก็ได้นะครับ นี่สำหรับคนสูงอายุเนาะ
ได้ ครับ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 
ก็ทำห้องข้างล่างจะห้องหนึ่งก็ได้สบายเลยครับผม
ใช่ใช่ใช่ ครับครับ
ดูครับผมโอ้สวยครับ
สบายเลย
แต่ฝั่งนี้ก็จะไม่มีหน้าต่างนะครับ ข้างหน้านี่
ครับ
ก็จะข้างหลังไม่มี โอ้ชอบด้วยครับเด้อผมชอบมากเลยครับ
ครับ
งบแสนกว่าบาท
ชมได้ครับชมได้ครับ
งบไปถึง200,000งบแสนกว่าบาทนี่ก็โอเคแล้วนี่
ครับแค่นั้นเลยครับพี่
แสนกว่าบาทนี่แสนเท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่นะแสนกว่าบาทนี่
อยู่ที่แสนต้นต้น150,000 160,000 ครับ
โอ้ 150,000 160,000นะครับ
ครับประมาณนั้น
ดูครับพื้นไม้ก็หนาด้วยนะครับ ผมนี่สัมผัสได้เลย พื้นไม้หนาดี
ครับ
แข็งแรงครับแข็งแรงครับ
ชอบถ้าคุณชอบนะ
ครับผมถ้าคนชอบครับ คนชอบแบบนี้ก็เยอะนะครับเนาะ
ครับเยอะเยอะเนี่ย
ผมว่า
ถ้าเราไม่ชอบก็มองดูเอ้ยตรงนี้
ถ้าเราเบื่อตรงนี้เราก็ ย้ายไปได้นี่ครับนี่ เราก็ย้ายไปตั้งตรงนู้นก็ได้ตั้งนี่
ย้ายได้เลยครับ
ตั้งที่อื่นนี่ครับนี่
ครับ
นี่ดูครับผม
ครับ
โอ้หลังคาเขาก็สีเทานะครับนี่ หลังคาสีเทาครับ ไม่รู้ผมไปเจอตรงไหนบ้าง อะไรยังไง ดูครับผมไอ้ร่มมะขามก็เป็นร่มดีอยู่
ใช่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 
โอ้ครับสวยครับ สวยดีครับผม
ครับ
ใครสนใจก็ติดต่อ มาที่นี่เลยครับ
ได้ครับ ครับ
ถ้าอยากได้นะครับ มาที่นี่เลยเขาก็จะจัดหาให้ครับ
ครับครับนี่เลยครับ
เขาก็จัดหาให้นะครับเนาะจัด
ได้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 ครับคนนี้ก็คือของเพื่อนฝูง
ครับผม โอ้
เจ้านายผมมาแหละ
ของเพื่อนฝูงเจ้านายนะครับเนาะครับผมครับ
ครับ ลูกน้องเขา
ครับผมครับก็ไม่ว่าเขาไม่ว่าอะไรหรอกครับเนาะมาดูได้ครับนี่
ครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เท่าแก่ไม่ว่าอะไรครับผม
ได้ ไม่เป็นไรครับ
เท่าแก่ใจดีครับผม
ถ้าสนใจก็แวะมา
สวยครับผมดูแล้วครับไม่จืดจริงๆนะครับ คือมันกระทัดรัดดีครับเหมาะสำหรับ ชีวิตคู่ครับ อยู่สองคนโสดก็ได้ครับ
ถ้าชีวิตคนโสดหนุ่มสาวนี่
คนโสดหนุ่มสาวได้เลยเนาะท่าน ครับผมก็ต้องขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ ผมขอบคุณครับตา ขอบคุณมากเลยครับ
มาเลย
ครับ ขอบคุณมากครับ
ไปเวียนดูได้ครับ